สวัสดีครับ กลับมาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo อีกแล้วครับ ตามชื่อหัวคลิปเลยนะ อย่างที่เรารู้เนาะสถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านเราก็อย่างที่เรารู้กันว่าสถานการณ์เรื่องของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะก็ กำลังคุกรุ่นเลยแหละ หลายๆคนก็ต้องอยู่กับบ้านมันมากขึ้นเนาะ หลายๆคนที่ทำงานบริษัทก็แบบตั๊กเองก็เริ่มอยู่บ้าน work from home กันมากขึ้นเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะต้องเฮ้ยมีการทำงานหรือมีการ video call อยู่เนาะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยตักทำคลิปนี้ขึ้นมาดีกว่าเนาะ ก็ เป็นคลิปแต่งหน้าช่วงอยู่บ้านเราใช้อะไรยังไงดีเนาะ เพื่อให้มันดู ดูสดใสมากขึ้นนะ ไม่เหมือนแต่งหน้าเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันละกันว่าตักจะแนะนำกันยังไงดี โดยเฉพาะสำหรับชาวเราๆนะ อยากจะ video call เอ้ยแต่ไม่อยากหน้าสดเนาะ แบบว่าเดี๋ยวเหมือนผีเกินไปเพื่อนร่วมงานจะตกใจเนาะ ก็แต่งหน้ากันนิดนึงกันนะอยู่บ้าน อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าตักแนะนำยังไงแล้วลุคออกมาจะเป็นยังไง ไปดูกัน ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึงแล้วกัน อีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ตอนนี้ตักลงสกินแคร์หมดแล้ว แล้วก็ลงกันแดดหมดแล้วเรียบร้อยนะ ขั้นตอนแรกก็ลืมไม่ได้เลย primer หรือ Makeup Base นะ ก็ยิ่งเป็นคนผิวมันแบบตักนะ หรือผิวผสม หรือคนจะผิวแห้งก็แล้วกัน ก็เลือกใช้ เอ่อ Makeup Base ตาม สภาพผิวของคุณแล้วกันนะ ก็แล้วก็แนะนำว่าเฮ้ยพวก Makeup Base หรือ Primer เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนผิวมันก็พยายามใช้อะไรที่คุมมานิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็อย่างตัวนี้ ก็ตักก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะสำหรับ เอ่อของ Rihanna นะ Fenty Beauty นะ ตัวนี้เป็น True Match Pro Fill R Mattify Primer นะ ตัวนี้เขาก็จะให้ความ matte หน่อย หรือถ้าเกิดใครเอ่ออยากใช้เป็นแบบพวกธรรมดา base ธรรมดาก็ได้นะ ตอนนี้ตักก็มีอยู่สองตัวที่แนะนำนะ ก็อย่างตัวนี้มันก็จะคุมมันหน่อยเนาะ แต่ถ้าอย่างพวกตัวนี้มันก็จะปรับสภาพผิวเฉยๆเนาะ พวกเอ่อตัวนี้ ซี เอ นะ Bye Bye Shine นะ ตัวนี้ก็ดีเนาะ แต่ว่าตัวนี้คนสุขภาพผิวน่าจะใช้ได้ก็โอเคอยู่เนาะ Bye Bye Base อ่า Bye to Shine Base ยู วี นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ แต่ตัวนี้น่าจะหาซื้อที่ไทยไม่ได้นะ Aqualabel นะ ตัวนี้ก็ใช้ดีเนื้อจะเป็นสีฟ้าๆนะ ก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อละกันเนาะ แต่ละตัวเป็นยังไง อ่ะ ตัวนี้เนื้อเขาก็จะเป็นใสๆนะ เป็นสีฟ้าๆเนาะ ตัวนี้เนาะ ก็เขาก็จะปรับสภาพผิวให้มันดูชุ่มชื่นมากขึ้นเนาะ เฉยๆ แล้วก็ สำหรับตัวที่เป็น เอ่อ ซี เอ นะ ซี เอ ซี เอ ก็จะประมาณนี้ อืม ให้ดู ซี เอ เขาก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ย อืม เนื้อขาวๆ เขาก็จะปรับสภาพผิวเราเนาะ แล้วก็ให้ความชุ่มฉ่ำนิดหนึ่ง มี ยู วี ด้วยนะตัวนี้ โอเค แต่วันนี้ตักขออนุญาตใช้เป็นคนหน้ามันนะ ขออนุญาตใช้เป็น Fenty Beauty แล้วกันเนาะ True Matte Mattifying Primer แล้วกันนะ ตักจะลงแค่บริเวณ บริเวณจุดๆตรงนี้เนาะ อืม ดังนั้นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะสำหรับถึงการแต่งหน้าถึงเราจะอยู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะเลือก base หรือเอ่อ primer ตามสภาพผิวของตัวเองแล้วกันเนาะเออแต่จริงๆถ้าใครเป็นคนไม่ได้ผิวมันมากอ่ะก็ไม่ต้องใช้อะไรที่มันคุมมันมากก็ได้เนาะเพราะว่าเราอยู่บ้านนะนะมันก็คงไม่ได้แบบ อือหือมันอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครเป็นคนผิวมันแบบนั้นก็พยายามเลือกที่มันเป็นแบบคุมมันหน่อยแล้วกันเนาะอืม ก็ประมาณนี้อยากให้คุมมันนิดนึงถึงแม้อยู่บ้านเราก็ต้องคุมมันนิดนึงนะเพราะเราเป็นคนผิวมันอืม ทีนี้มาขั้นตอนสำคัญเลยแหละของการทำลุคนี้นะลุคนี้จะบอกเลยจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีสภาพผิวที่มันไม่ไหวจริงๆแต่ก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์นะแต่ตักไม่ได้มีปัญหาอะไรผิวอะไรเยอะแยะนะมีแค่ร่องรอยอย่างที่ถ้าใครตามตักเยอะๆก็จะมีรอยสิวจากสิวดำๆมีกระมีรูขุมขนนิดนึงแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาแต่วันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์แต่ถ้าใคร สภาพผิวใหม่จริงใช้คอนซีลเลอร์ก่อนก็ได้นะแต่พยายามใช้คอนซีลเลอร์ที่มันบางๆนะไม่ดูแบบหนามากเกินไปแล้วกันอ่ะโอเคขั้นตอนต่อไปคือลง face เนาะลงผิวนะตักแนะนำว่าไม่อย่าใช้รองพื้นเอออย่าใช้รองพื้นหรือถ้าใครจะใช้รองพื้นจริงๆก็ใช้รองพื้นที่มันเป็นสูตรบางเบาแต่ตักแนะนำว่าไม่ควรใช้รองพื้นควรใช้เป็น บี บี เนาะ บี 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 หรือว่าเป็น Tinted Moisturizer ก็พอนะเออ Tinted Moisturizer ก็พอเนาะ อ่ะตัวอย่าง บี บี ที่ตักจะมีอยู่ที่ตักแนะนำนะตัวที่ตักใช้อยู่ตัวที่ตักใช้อยู่บ่อยๆก็ตัวนี้อ่าก็แนะนำนะตัวนี้ก็คือ
อ่าตัวก็จะมี
Q Press Bye Bye Oil บี บี เอ่อตัวนี้เป็น บี บี แหละ Acne Cover นะตัวนี้สึกเขาจะมีสองหรือสามสีแหละ ตัวนี้ก็เนื้อเขาก็จะโอเคเหมือนกันนะเออเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู เนื้อเขาก็จะไม่ ไม่ คือกลางๆอ่ะไม่เหนียวเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปแต่เกลี่ยง่ายตามสไตล์ บี บี เนาะ ตัวนี้ก็จะปกปิดได้ระดับหนึ่งนะได้ระดับหนึ่งเนาะได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับตึบนะปกปิดได้ระดับหนึ่งเนาะเออเหมือนตักจะเคยรีวิวไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตักแนะนำก็เป็นพวก บี บี ของผู้ชายเออ บี บี ของผู้ชายพวกนี้ บี บี ของผู้ชายก็จะมีตัวที่เป็น Innisfree เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Uno เออถ้าเกิดแต่บ้านเรามันค่อนข้างหายากเนาะพวกนี้พวกนี้ตักสั่ง มาจากเมืองนอกหรือซื้อมาจากเมืองนอกทั้งหมดนะแต่ว่าที่ตังแนะนำจริงๆคือเป็นพวก Tinted Moisturizer นะก็ที่ตังมีก็จะมี NARS นะ มี MAC เนาะ Light Full C ตัวนี้ Tint Velvet Matte Skin Tint ของ NARS เนาะแล้วก็ Light Full C เอ่อ Light Full C Tinted Cream นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Pixi เออเป็น Pixi เอช ทู โอ Skin Tint แต่ก็แนะนำว่าเป็นพวก บี บี ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Skin Tint ก็ได้ แต่ถ้าใครผิวดีจริงๆ แนะนำตัวนี้เลย ถ้าเพิ่งใช้ Catrice ดีมากจริงๆ มันเป็นมูสเหมือนเป็นแบบปรับสภาพผิวเฉยๆอะไม่ปกปิดอะไรเลยนะ เออ ก็คือ Make Up No Make Up ที่แท้จริงเลยตัวเนี้ย เออ ถ้าเกิดใครผิวดีมากๆ แนะนำตัวนี้แนะนำตัวนี้ Catrice One Minute Face Protector นะตัวนี้ แต่ว่าวันนี้ตังจะลงเป็น tint แล้วกันเนาะ เป็น tint แล้วกันเนาะ เออ tint มันคืออะไรตั๊กเคยทำวิดีโอไปแล้ว เดี๋ยวตั๊กจะลงลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันนะว่า tint คืออะไรตั๊กเคยแนะนำไปแล้วนะ ไปดูที่คลิปนั้นแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวจนเกินไป ก็วันนี้แนะนำเป็น tinted ดีกว่าเนาะ เป็น tinted อ่ะพูดคร่าวๆแล้วกัน tinted มันก็คือเป็นรองพื้นชนิดหนึ่ง แต่เป็นรองพื้นชนิดบางเบาที่มันจะไม่ปกปิดอะไรเลยนะ เหมือนแค่สภาพสภาพผิวเท่าไหร่ เป็น เป็นรองพื้นชนิดแบบเด็กๆอะรองพื้นอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่รองพื้นอะไรเงี้ย เออ รองพื้นอะไรเงี้ยนะ เด็กเล็กเนาะ ประมาณนี้ ก็ตั้งแนะนำถ้าเกิดใครผิวดีมากๆจริงๆ แนะนำตัวนี้เลย Pixi แต่ว่าคนผิวมันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันไม่คุมมันอะไรเลยนะ แต่ว่า Pixi เนี่ยเขาจะค่อนข้าง เหมาะสำหรับคนผิวธรรมดานะ หรือผิวแห้งเนาะ แต่ว่าคือผิวดีจริงๆ คือมันไม่ปก Pixi ก็ประมาณนี้นะ
ก็ปิดเลยนะ
ก็คนผิวดีที่แท้ true เนาะ ควรใช้ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ความปกปิดขึ้นมานิดนึง เออ ปกปิดได้ปานกลางนะ แนะนำ NARS นะ นา นานี่ก็ค่อนข้างบางเบา แต่ก็ปกปิดได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละ เออ NARS นะ ตัวนี้ชื่อ Velvet Matte Skin Tint เออ แต่วันนี้ตั๊กขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะ ขออนุญาตใช้เป็น MAC Light Full C นะ MAC Light Full C ก็จะปกปิดได้ดีประมาณหนึ่ง แต่ตั๊กว่าจะปกปิดน้อยกว่า NARS นะ แต่ว่าก็ปกปิดเยอะกว่าตัว Pixi เนาะ ก็ Skin Tint ตั๊กจะใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะวันนี้เนาะ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ เนื้อเขาค่อนข้างเป็นครีมครีมหน่อยอะเห็นไหมส่วนใหญ่ tint มันจะเนื้อค่อนข้างออกเป็นครีมครีมหน่อย แต่ว่าเห็นไหมเขาจะเกลี่ยง่าย แล้วก็ปรับให้ผิวดู คือ tint เนี่ยพวกนี้มันจะเหมือนเวลาทาง่ายนะ เหมือนทา skincare ไปเลยแหละ เหมือนทา skincare ไปเลยเนาะ เหมือนทา skincare ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวตั๊กขอลงที่หน้าแล้วกันเนาะ กัน ถ้าใครอยากให้มัน look ได้แบบบางกว่าไปกว่าเดิมไปอีกเนี่ย พวก tint เนี่ยตั๊กแนะนำว่าแตะลงไปที่หน้าเลยก็ได้นะ มันส่วนใหญ่มันค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายเนาะ ค่อนข้างจะเกลี่ยง่าย ให้ลงนิดเดียวก่อนนะ วิธีลงพวกนี้แนะนำอย่าลงทีเดียวเยอะๆ ให้พยายามค่อยๆลงไป ถ้าไม่พอแล้วค่อยลงใหม่นะ เห็นไหม เขาจะมีความเกลี่ยง่ายเนี่ย เหมือนเกลี่ย skincare เลยนะ เห็นปะ วับไปแล้วเนี่ย เห็นไหม คือเราแทบไม่ต้องใช้แปรงเลยอะ เออ แต่ถ้าใครอยากให้ look มันบางกว่าเดิมเนี่ย ก็ใช้แปรงก็ได้ แต่ตั๊กไม่แนะนำนะ พวกนี้ไม่แนะนำให้ใช้แปรงนะ เพราะมันบางอยู่แล้วเนาะ อืม เกลี่ยง่ายมาก เห็นไหม เขาก็ชอบ สภาพผิวเนี่ยเขาก็จะดูสว่างขึ้นเห็นไหม ดู bright ขึ้นเห็นไหมดูมีความ shine ดูแบบ มีสุขภาพดีมากขึ้นเห็นไหม แต่สังเกตว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ปกปิดอะไรเลยเห็นไหม เนี่ยรอย รอย แดงก็ยังอยู่เห็นไหมรอยตรงนี้ก็ยังอยู่ รูขุมขนก็ยังเห็นอยู่เห็นไหมอืมเนี่ย อืมเห็นไหม คืออย่างที่บอกแล้วพวก tint เนี่ยพวกเนี้ยมันจะไม่ได้ทำ มันจะไม่ช่วยเรื่อง จุดบกพร่องบนหน้าเราเท่าไหร่นะแต่มันจะทำให้ผิวเราดูใสขึ้นสว่างขึ้นเห็นไหมเห็นปะ สว่างขึ้นมาเลยเห็นไหมเห็นปะ อืมตัวนี้ต้องแนะนำนะสำหรับตัว Light Full C ของตัวเอ่อ แม็ก นะ Light Full C Tint Cream ของ แม็ก เนี่ยโอเคเลยนะถ้าใครอยากจะได้ tint ตัวไหนดีๆสักตัวหนึ่งแนะนำตัวนี้อืมตัวนี้นะอืม ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มเข้าไปก็ tap ก็ได้นะ tap ลงไปนิดนึงอืม tap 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 ลงไปนิดนึง ก็จะให้ความปกปิดมากขึ้นเห็นปะแต่ก็ยังเห็นรอยอยู่ดีเห็นปะ อืมเห็นปะ เห็นปะ แต่ถ้าเคยอยากได้ความปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงก็ใช้นิ้ว tap แล้วกันเนาะเพิ่มลงไปอีกชั้นหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ปกปิดได้ขนาดนั้นนะเห็นปะมันก็ยังเห็นรอยอยู่ดี ดังนั้นถ้าใคร อยากมีปัญหาผิวนิดๆหน่อยๆก็ tap เพิ่มลงไปแล้วกันเนาะเออแล้วก็แนะนำว่าใช้มือแต่ง ก็ดีกว่าเนาะสำหรับ tint เห็นไหมหน้ามันก็จะมีความใสขึ้นมาเห็นไหม ดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้เห็นไหม โอเคไปไปสู่ขั้นแก้ม <coughs> โอ้ยโอ้ยไม่ใช่โคโรนานะคันคอ <laughs> เออขั้นตอนต่อไปเออ ใครอยากจะลงแก้มก็ลงใครไม่อยากลงก็ข้ามขั้นตอนลงแก้มไปเลยก็ได้นะแต่สำหรับตักลงนิดนึงละกัน ก็สำหรับสีผิวสองสีประมาณ ตักเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นสีออกเป็นสี coral หรือพีชพีชจะดีกว่านะเออเนาะก็ประมาณนี้ อย่างตัวนี้ เอ็กซ์ ก็ดีนะ Big Bear With Me ตัวนี้ก็โอเคแนะนำให้เป็นเนื้อพวกครีมหรือพวกฝุ่นก็ได้แล้วแต่นะแต่ถ้าเป็นเนื้อครีมเนี่ยมันก็จะกลืนไปกับผิวมากกว่าฝุ่นเนาะแต่แนะนำก็เป็นสี เอ่อ coral peach peach หน่อยเนาะดูแล้วเป็นลุคบางๆหน่อยอย่างตัวนี้ก็ดีนะนี่ตัวนี้เป็นสีชื่อ Detox Me นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็นเนื้อแท่งครีมเออเป็นเป็นอย่างเงี้ยครีมครีมเห็นปะ อืมอย่างที่บอกตัวเนี้ยพอลงแล้วมันก็ดูเนื้อนะแต่พอเกลี่ยแล้วมันจะดูแบบใสๆมากเลยเห็นปะ อืมเนี่ยเห็นปะพอเกลี่ยแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เออสำหรับ เอ็กซ์ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ช่วงนี้ตาก็ใช้บ่อยเหมือนกันก็ Sephora Sephora อืม Duo นะตัวนี้ก็จะมีสองสี เป็นเนื้อครีมทั้งคู่เนาะ ก็ สีที่ตักใช้บ่อยๆก็จะเป็นสีด้านนี้ ก็จะออกเป็นดูสีคล้ายๆกับ ตัว NYX เมื่อกี้แหละอืม แต่ตัวนี้สีจะจะชัดกว่านะอืมตัวนี้ลงก็ บางๆเบาๆมือหน่อยเนาะเออเบาๆมือหน่อย เนาะ ประมาณนี้นะอันนี้ตัวตัว Sephora ด้านนี้ NYX เห็นปะ NYX จะบางกว่าเยอะ แล้วก็อีกแนะนำอีกอันนึงก็จะเป็นพวกตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้เป็นของ Oh My Tint นะชื่อสีแซลมอนที่หลายๆคนเขาฮิตกัน อืม ก็สีมันก็จะเป็นส้มๆพีชๆประมาณนี้ เห็นไหม ส้มๆพีชๆประมาณนี้ เออก็แนะนำถ้าอยากจะทาแก้มก็ทาเป็นสีประมาณโทนนี้ก็ได้นะโทนเนี้ย อย่างเงี้ยเออที่ดูมันดูใสๆไม่จัดจนเกินไปอ่ะหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะเออ Baby Bright ตัวนี้สีศูนย์สาม Lychee Magenta สีเขาก็จะแบบ แต่พวกนี้ก็จะลงน้อยๆหน่อยนะเวลาลง นี่เห็นปะ เทคนิคเวลาลงพวกนี้อย่าลงเยอะให้ลงนิดเดียวแล้วเกลี่ยให้มันจางตาเกลี่ยมันนะเออมันจะดูเป็นแบบธรรมชาติหน่อยไม่งั้นมันจะดูโบนะโอเคนะ ดังนั้นวันนี้ถ้าขออนุญาตใช้เป็น NYX กันนะจะแต้มลงไปที่จะวอร์มบนนิ้วก่อนละกันนะ แล้วก็แตะลงไปนิดเดียว แค่นี้ พอละ ถ้าใครอยากจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้นะบอกแล้วว่าใครจะ ไม่ลงก็ได้ก็ไม่ไม่ต้องลงแต่ตักจะลงนิดเดียวเห็นปะ เห็นไหมลงนิดเดียว แก้มมันก็จะดูมีสีขึ้นมานิดหนึ่งจางๆ นะมันก็จะดูแบบมีสุขภาพดีขึ้นมานิดนึงเห็นปะ เห็นไหมนิดเดียว อ่ะอยากให้ดูเห็นปะมันก็จะไม่ได้สีชัดอะไรมากมายแต่จะดูมีความแดงขึ้นมานิดนึงอืม ไม่ใช่ความแดงมีสีขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ อ่ะที่ลงก็ลงด้วยนิ้วนั่นแหละเออลงด้วยนิ้วนั่นแหละใช้ความร้อนจากนิ้วอ่ะมันจะได้แบบ กระจายตัวดีแล้วพยายามวอร์มบนนิ้วก่อนแล้วก็แปะแปะเกลี่ยๆไป อย่างนี้ มันจะได้ดูแบบ ไม่โบะจนเกินไป makeup no makeup เนาะอ่ะประมาณนี้ อ่ะขั้นตอนต่อไปลงแก้มเสร็จแล้วเราคนผิวมันแบบเราก็ลืมไม่ได้เลยแป้ง translucent นะ ลงแป้งก่อนแล้วกันเนาะ ก็แป้งฝุ่นอะคุมมันหรือจะเป็น แนะนำนะไม่อยากให้ใช้อะไรที่เป็น glow เท่าไหร่นะสำหรับคนผิวมันแบบตั๊กแต่ว่าถ้าใครเป็นคนผิวแห้งหรือผิวธรรมดาก็อาจจะ glow ได้นิดหน่อยแต่ว่า คนผิวมันแบบตั๊กแล้วก็แนะนำเป็นพวก translucent ดีกว่านะอย่างตัวนี้ที่ตั๊กมีตัวนี้เป็นของ Berry M นะตัวนี้เป็น Loose Setting Powder เนาะ ก็จะเป็นสีขาวเลย เนาะ อีกตัวนี้ก็จะเป็น No Sebum Powder No Pore Pore Blur Powder ตัวนี้จะเป็นของ Innisfree นะแต่เป็นแพ็กเกจพิเศษที่เป็นรูปมิกกี้เมาส์วันนี้ตั๊กขออนุญาตใช้ เป็นตัวนี้ละกันนะก็เขาก็จะมีพับ เทคนิคของตั๊กตั๊กจะเอาพับลงก่อนลงบริเวณนี้ นี่แปะลงไปเนาะอย่างนี้ บริเวณ T-zone นะก็ไปเลือกแป้งเอาตามที่คุณ อยากใช้แล้วกันนะแล้วตั๊กก็จะใช้แปรง วันนี้ขออนุญาตใช้เป็น Real Technique นะ อาร์ ที สองศูนย์หนึ่งนะ brush brush แล้วก็ คุมมันวันนิดนึง อืม อืม ให้หน้ามันผ่องขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันดูนั่นมากก็ใช้เป็นพวก translucent ก็ได้นะเออที่มันเป็นโปร่งแสงจริงๆหรือ setting powder ก็ได้แล้วแต่ ประมาณนี้ แค่นี้พอไม่ต้องลงข้างหน้านะ เนาะจะเห็นว่าการแต่งหน้าก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลยวันนี้ใช้นิ้วส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยนะเออดังนั้นคุณผู้ชาย ไม่ต้องกังวลนะเรื่องของการแต่งหน้าเอ้ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้นิ้วหมดเลยวันนี้เห็นไหมใช้นิ้วอย่างเดียวแค่มีลงแป้งเมื่อกี้ที่ใช้แปรงถ้าเกิดไม่มีแปรงจริงก็ใช้พับของเขานั่นแหละก็ได้เนาะอ่ะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายทาปากหน่อยแล้วกันเนาะจริงๆถ้าเกิดใครปากสุขภาพดีอยู่แล้วเงี้ยไม่ต้องทาก็ได้ทาเป็นลิปบาล์มเฉยๆก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันปากแน่นนิดนึงก็พยายามลงเป็น gloss แบบนี้ก็ได้นะเป็น gloss เป็น lip oil balm อย่างเงี้ยของมีน่าเนี่ยตักแนะนำเลยตักชอบใช้มากเดี๋ยวให้ดูจะเห็นว่าตักใช้ในคลิปบ่อยๆนะมีน่าเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนื้อ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อบาล์มแบบเนี้ย เห็นไหม มันเหมือนมีสีนะแต่เวลาเรามันเกลี่ยลงไปที่พื้นปากเราแล้วอะมันแทบไม่เห็นสีเลย เนี่ย เห็นไหมมันก็จะให้ความชายๆดูสุขภาพดีขึ้นมานิดนึงเนาะ หรือถ้าใครแนะนำจริงๆ ต้องแนะนำเลย basic นีเวีย นีเวียนั่นแหละแต่ตัวนี้เป็นเขาก็จะมีรุ่นที่มีสีกับไม่มีสีคุณก็ไปเลือกเอาแล้วกันแต่ ถ้าเกิดใครอยากให้มีสีเรื่อยๆหน่อยแล้วก็แนะนำเป็นสีแดงตัวนี้นะตัวนี้คือนีเวียลิปบาล์มนะ อืม ทาลงไป แค่นี้จบ เห็นไหม ปากมันก็จะดูมีความสุขภาพดีขึ้นมานิดนึง พอแล้วจบ ง่ายเนาะจบแล้ว อ่ะโอเคถ้าเกิดใครคิดว่า มันไม่พออยากใช้ไม่พอก็เติมอันนี้ได้นะแต่ถ้าคิดว่าวันนี้พอแค่นี้ละไม่งั้นเดี๋ยวลงนี้มันจะชายกว่าเดิมนะ ส่วนคุณผู้ชายที่คิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันแดงจนเกินไปก็ใช้เป็นตัวสีฟ้าก็ได้นะเป็นปกตินะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันมีสีขึ้นมานิดนึงก็ใช้เป็นตัวสีแดงแบบนี้ ก็ได้มันก็ไม่ได้แดงเท่าไหร่นะมันก็ทำให้ปากเราดูสุขภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ ลุคที่ได้เสร็จวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวตาขอไปฉีดสเปรย์แล้วเดี๋ยวกลับมา ไปฉีดสเปรย์เพิ่มมา facial spray อ่ะคุณจะมี น้ำลงน้ำแร่อะไรก็ไปฉีดแล้วกันนะ แล้วแต่อันนี้ไม่ไม่ซีเรียสนะ แล้วแต่ไปฉีดเลยแล้วกัน แต่ช่วงนี้ตักใช้เป็นของอีฮาดะนะ ที่เป็นป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ช่วงนี้จะต้องใช้ไว้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม พวกร่องรอยอะไรมันก็ยังอยู่เห็นไหมเนี่ย เออร่องรอยระยะทำอะไรต่างมันก็ยังอยู่เนาะ มันคือ หนังหน้าเดิมเราอะแต่ว่ามันดูเป็นสุขภาพ เวอร์ชันที่ดูสุขภาพดีขึ้นเนาะแต่ก็ไม่ได้ดูแบบแต่งหน้าจนโบะอะไรขนาดนั้นเห็นไหมอืมแก้มก็จะดูมีความ ใสๆขึ้นมานิดนึง ปากก็จะดูมีสีขึ้นมานิดนึง เออ แต่มันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ดังนั้นถามว่าลุคจริงๆ ลุคเนี้ยที่จะแต่งหน้า work from home หรือต้อง video call อย่างที่เราบอกนะ จริงๆแต่ว่าตัวที่สำคัญคือตัว face ของเราเนี่ย เออ face base เนี่ยว่าเราต้องใช้จะใช้เป็นตัวไหนอย่างที่บอกว่าตักแนะนำเป็นตัว เอ่อ MAC Light Full นะ เอ่อ MAC Light Full C Tinted Cream ตัวนี้ก็ดีนะ เห็นไหมว่าตักจะไม่ลงแป้งผสมรองพื้นหรือแป้งแข็งต่อเลยเห็นไหมจะใช้แค่ครีมผสมเป็นพวกครีม บี บี หรือ Tinted Cream เสร็จแล้วเสร็จด้วยแป้ง Translucent หรือ Setting Powder พอจบเนาะโอเค ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูด้วยเปรียบเทียบนะ ก่อนแต่งกับหลังแต่งว่าเป็นยังไงบ้างเออเห็นไหมก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ดู การ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่ดีขึ้นก็คือไม่ได้แต่งแบบจนเลยขนาดนั้นเป็นลุคแบบ เบาๆบางๆนะดูแบบแต่งขึ้นมาให้มันดูมีสภาพไม่ดูเป็นผีจนเกินไปเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะลุคนี้ที่ตักแต่งให้ดูว่าเฮ้ยอยู่บ้านแล้วต้อง work from home from home หรือ video call จะแต่งหน้าไงดีไม่ให้มันดูไม่ดูเป็นผีจนเกินไปเพื่อนร่วมงานได้ไม่ตกใจเนาะโอเคเอาสุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะแล้วก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับรักษาสุขภาพดีๆนะครับเอ่อออกนอกบ้านให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นแล้วก็ระยะห่าง distance distance social distance ก็ระยะห่างของแต่บุคคลระยะบุคคลก็ เราห่างๆกันไว้เนาะแล้วก็ออกไปไหนอย่าลืมมีมาสก์ปิดปากมีเจลล้างมือแล้วกันเนาะโอเคก็ตักทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ